สวัสดีครับวันนี้ต้นก็มาส่งมอบให้รถให้น้องแพรวนะครับ วันนี้น้องแพรวมาออกเป็น 2020 สีดำนะครับ อันนี้เป็น 1.9 LDA นะครับ เดี๋ยวไปถามความรู้สึกลูกค้ากันเป็นยังไงบ้าง ของแถมเป็นยังไง ไฟแนนซ์เป็นยังไง เซลล์ดูแลเป็นยังไงนะบ้างนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอถามน้องแพรวหน่อยครับว่า ไฟแนนซ์เป็นยังไงบ้าง
ไฟแนนซ์ก็ ให้การบริการดีค่ะ บริการประทับใจค่ะ
แล้วก็ในส่วนของตัวเซลล์พี่ต้นนะครับ
พี่ต้นก็บริการดีค่ะ ให้คำแนะนำดีด้วยค่ะ
แล้วก็ฝากถึงลูกค้าที่จะซื้อรถ ISUZU หน่อยครับ
ก็แนะนำให้มาซื้อศูนย์นี้นะคะ เพราะว่าของแถมก็ได้เยอะค่ะ แล้วก็ให้คำแนะนำดีด้วยค่ะ
ครับฝากถึงคนที่จะซื้อรถนะครับ ก็โทรมาปรึกษาสอบถามกันได้นะครับ เบอร์ 0843393949 นะครับ วันนี้ต้นขออนุญาตไปส่งรถน้องแพรกับน้องวสันต์ก่อนนะครับ สวัสดีครับ